อึ๊บ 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 เอาคล้องกันดีกะ เอา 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 ไปยัง คือตัวใหญ่ดีแท้ ดิ้นแฮงแท้ เอา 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 ชบ โอ้ มีแต่ไซส์นี้เลยอะ ทางนั้นก็ไซส์นี้ ไซส์โลขึ้นแล้ววะมื้อเนี้ย ปลานิลเข้าอะ เบิดตะลามาเนี่ย เบิดละ ปลาเข้าบ่ถึงละ
มีแต่คนตีล้ำหน้าหมดเลย ไม่เป็นไร ตัวใหญ่มันจะเข้ามาใกล้ๆ หน่อย มีไซส์โล เราก็ไซส์ 2 โล
มันบ่ตายดอกบาด อากาศมันไม่มีบ่ตาย เรื่องยานมันตายดอก มันบ่ตายดอก
ปลามีหาง
เห็นมันตัวเขียวๆ แล้วมันลงน้ำแป๊บเดียวยัง
ได้จักโลแล้ว
นี่โลแล้วจะห้ามาเนี่ย
<laughs> นี่แหละฮะ ที่เดเนี่ย นี่ก็โลแล้วนี่เนี่ย
จะห้ามาหนึ่งเว้ย
ตีให้โล 2 วะนะ
เออ
เผื่อเกินครับนะ มันอ้วนจังปลาตัวนี้
เออ อ้วนจังอะ
อ้วนจัง
โอ้ย กินจังมันก็พันห่อลงไปนะ
โอ้ มื้อนี้มีแต่ไซส์นี้นะเข้าอ่ะ ไผได้อ่ะ หลายจัง
เข้าบ่ายๆ เลยปลา
โอ้ย นอนจะให้มันกินเนาะ
มันต้องจับไปที่ตักกิน
โอ้
ชั่วโมงเราก็นับเปลี่ยนเมียก่อน
เปลี่ยนนะ บ่เปลี่ยน เห็ดไฟนะลุงราม เดี๋ยวผมมีตะแอะให้มันเข้าตะกร้อดี ยังไม่เปลี่ยนเสร็จผมนะ ต้องตีเหยื่อใหม่ เห็นไหมเนี่ย วานิลาหอมฟุ้งเลยเนี่ย
โอ้
เรียกมามนขาวอันเนี้ย เมื่อวานใช้มนต์ดำ
เหลือเขาเลยนะ
เมื่อวานผมใช้มนต์ดำบ่เห็น
ไหนกระสังตะลามมา โอ้ คือฟูแล้วล่ะ
ข้าวแก้แล้ว
บอกว่าเปลี่ยนสี
บอกว่าจะกลับบ้านแล้ว
ไข่แล้วก็เนี่ย
ไปนึงแล้วนะ กระสังปิ้นตรงนี้นะ อ้าว ไทยกะ
เอา ยังบ่ได้หาย
หายแล้ว
ยัง
ปลาพิการเหมือน
โอ้ย มัน เอา
คนอยากกิน คนอยากกินน้ำร้อนเนี่ย ปลามันขึ้นเหมือนนะ ท้ายไหนน้ำลายไหลไปขึ้นเลยนะ
โอ้ มื้อนั้นกินก้อยกับอันพี่น้องม้ง โอ้ แซ่บจังอ่ะ กินไปหยิบนึง น้อยเดียว
ของสองของสามแล้ว นุ่มเลยหาย
ก้อยปลานิลดิบอ่ะ เสียดายกินดิบไม่ได้
กินได้แล้วกินยา
ฮะ
พยาธิไปพร้อม
โอ้ ผมกินไม่ได้อะ ไม่ชอบกินดิบ
กินดิบแล้วก็ต้องกินค่ายา
พอถึงก็ผ่านเนาะ บริเกาะ
แล้วข้ามเกาะพอดีแล้ว
โอ้ มื้อนี้คือสิมีมหกรรมเบ็ดข้องกัน
<laughs>
มหกรรม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ สี่ ห้า
รอเบิ่งมหกรรมเบ็ดเกี่ยวกัน ข้องกันนะเนี่ย
มันตุ้ยๆ แล้ววันเนี้ย ไม่รู้พวกใครไปต้องใครได้ตัดกันวุ่นวายหมดเลย เอาเบ็ดของนี่คือไม่กลัวหรอก อย่าไปจับคันก็แล้วกัน ค่อยดึงมาแล้วค่อยสร้างออกนะ ออกหมดเลย เมื่อวานนี้ไปห้าลังอะ ยุ่งหมดเลยอะ
ฮะ โอ้ย จัดไป ถ้ามันถึงอ่ะ สาธุให้มันถึงเด้อ เล่นของตี โอ้
น้ำมันเกาะเหมือนกิน
ว่าละครั้งนะมาตีรถอะ คงลง คงลง คงลง
น้ำไปอย่างเกาะเต็ม รับขึ้นหรอ มันก็พังมาไว้กี่ ผูไว้กี่ เด็กกุ้งน้ำ